สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดีเด้อวันนี้มาพอก็้าไปน้ำกิงแต่เสาๆพี่น้องกระร้าสิไปตลาดเสาะวันทุกนะพี่น้องไปห้าซื้อไน้เอากินพี่น้องนะกันินไปเอาไปห้างไกเนาะไปหาป่าป่า,ปา,ปาแล้วมาคายใส่กอกูตลาดเสาะวันทุกพี่น้องไ่น้ำคิงกันเลย่าสิไปอย่างช่วยเพื่อนเพื่อนลูกค้าได้เนาะพี่น้องนะกัไปเอาใส่กอกมล้วเพื่อนซองลกพี่น้องนี่ลูกค้าออนได้สั่งเนาะ สองโดก,กับเมน้าคิงเมื่อวานนี่พี่น้องก็ได้สิเปย์ห้าน้ำเพิ่นมาผากไหนนะเนาะตัวกวนสีนมาได้บอก่ว่าบอกแต่ว่าน,นี่สุดแหละเนาะพาพี่น้องสิไปพูดยาวมือน,นี้เนาะเรื่องพี่น้องลอกคุณวานบนะ่นอะไรเนาะไก่สิตี้ไม่ลนะอีกมือน,นี้วันที่อะไรวะมือน,นี้วันทีหาอีกพวกเกียวัดน้องพี่น้องกระสงการแล้วพี่น้องไ okay, ปปะต้อง่านสิบว่านาที 啊，对对带 มกเลย

มีตลอดกัสิค่กได้เนาะตลาดท่านมีห้างแถวห้างเดียวแค่นี้เป็นห้าของเดียว้าม่ออยู่มากอยู่ว่าใส่กอกซองโลค่ะโอ้โ้เนี่ยอ้มาไปเดี๋ยวคิด่าบูมีโทรศัพท์เ เดี๋ยวมมกัดลองดูพี่น้องเดี๋ยวแม่ทำ kingsia ไปฝากให้เพื่อนเนาะอยู่หุ่งอรุ่นหมดแหละเดี๋ยววัดมู้นอาจจะซืเอาเนาะยางดินก่อนเนาะเจ้าน่อยเอายังอยู่บ่เทียดดูซิปปะเนาะมอกระตังหน่อยดีมาเบิ่งอย่างนี้เนาะต่อหน้นเลคือชิงใหญ่ใหญ่ ใหญ่จนแบบว่าอู้ยอารมณ์เนี่ยอารมณ์เนี่ยคือหมัดใหญ่หมัดใหญ่เถอะแตะกี้่ฮายังมัดสำนีก็คือจังอันนี้แหละใส่กอกเด้อสุดพี่ใหม่เดี๋ยวย่างเบอร์น็รับผิดชองพอลูกค้าเรากับพวันไหนบ้าจอลังการอ่นขายโอ้ย Idea, nào, ีแตงนะยังดีคนผูงามอยู่เดียวเขียบนะเขียบนะเองสงการจีนออยากมานะมัยู่ตื่นนะไทยกูเว้นาไม่กะอะไร ปืนหนักมรดิ่สิปืนนักนะเตายางี่ดอกไก่ยังมากินไก่ส่การนะสุดสช่งการกสิได้นะสีฟ้าขยี้ไปไหก็ี่ดอขายจะไนี่หาะ โอ้รลอกระเจียวพี่เนาะนี่ละนีงงมายง่ยข้ยะพี่เนาใบแกงเส่ปลารุกยนราะอะไร้อนอับปารุปเขามาหายเนาะลายบันโขกกระท่พวกกวางคือคํมแปรพี่เนาะเนี่ยจะอยู่ในส่วนไก่ๆ

สุดสงกันไลูกสาวไก่ปีใหม่แล้วมันจะสือดโอ้ซาเป็ิตาเ้ชรซาเม็นตะเพชรเอ็กซตัวน้อยอ้เเอาอีกัวนึนมาบโตกันโต๊ะกดีทั้งมาโกกันนะซาปิตเพกรนะติดเอียงเลย nội no, nó yeah, đủ khoảng đỡ cho nó song đã mm -hmm. ta hạt Nếu vẫn hạt nổi này mm -hmm. vào nãy nhặt lại sốc anh uống pha đi róc riêng đỉnh cả nằm kinh ha à, còn gì đó. อันน hey, oh ี่แบบไม่ตปลาปลาอันนี้ลายนะปองถือบ้ปลาดุกตัวสำคัญไรอยู่นะอะไรทางขนี้ ติดหนีไปกันติดหนีไว้ให้ลูกสาวมากินได้ไหมเอาตัวได้ดู่าีบัข่าีบอ้ไรสีเนื้อเนี่ยยเนวลมือยัเมียยสลั ชิล่ยังเดียีไปกิอบอระป๋าพี่นอ้องฝากนักออกมาเน,น,นีพนนาาน่พี่น้องม่นำทิ้งชิลมืออะไรบางมาตลาดกันด้อีกข้ามูพี่น้องเออกักสูตไทยดานเนาะสปีใหม่สูดนุ่งดิน ากเมื่อหาด้านอยู่อัตตปือพี่น้องดุของอายเนาะอันนี้ก็ได้มาหาสูตรปีใหม่ย่างฟืนหนามย่างอันนี้ให้เพื่อนอีกเนาะอาย,อยุอัตตปือพี่น้องจะให้ของฟันดานเด็กๆเนี่ยหน่อยสินสุดใหม่ให้ฟืนหนามใหม่ให้เป็นยุ่มใส่ย,ย่างเร็วในเบิ่งก่อนอ โดบอกโดนด้ข้ามมูอ pues <cat at light intens ifies> ันหนึ่งนาินดีนะข้าผ่าด้ยประ้ริเตอร โราคือวาได้หนิซองดเออนาะย่างอีกผู้หนึ่งหันใจที่เอาใหว่าท่านละโอนสั่งปุ๊บโอนปั๊บแบบเวลาวาง่าโอนปับนป๊บ <c oughs> น,น่นะาจะเยองเนาะวาบกลหนมาติดีนะอีนอกนดก็หผักแต่ว่าอยู่หุงกรดุนนี่คัาผาก่อ พุงก็ลุ่นห้ยข้าวตายพุงก็รุ่นหาดีหรอกเดี๋ยวสวยๆจากทีาไปพักนาะพี่น้องบักบังบโดดกระติดโปรยชิมื่อไรได้บ่ในกไก่บทหนึ่งคอยชิมาแต่เศร้าผู้แต่หกมุงผู้จะมากมุกเถียงชาติสิติดโดดไตอ ก็งเท่าไรนะมือนีบันยังน้อไฟบอนองหอยมือนีบันยังวัดสุขไปติมีเบียกไฟเบิ่ง สีแดงๆกะไรพอเมืองนี้ดอนสิท้ายคลิปอยู่ประมาณจักบ่ายอ่ะเที่ยงกะไรเที่ยงเที่ยงให้มันได้ออกไปไปเนาะเออเดี๋ยวเอื่อยเมื่อนี่เอื่อยเดี๋ยวร่นไปต่อข้อแดงหลุดไหมเปลี่ยนน้ำมันเ่ยดองไปเบิ่งขังแหลกเนาะไปใกล้ๆแดงเมือนี้มืออื่นกระเบิดเนาะเออ เห็นว่าขอยทรงหายบัดบ้านอื่นคือแห่ด่ะยปะเฮ่พระเวดเข้าวัดจารบุญเนะ 3, 9, ญานะก็พ่อได้คลายพี่น้องลงตลาดกันนะดีกว่าเข้ายู่เพื่ออันเชื่ออ,ออกมือระดับสามสี่โล๊ก็เอาสี่ห้าโล๊ อันน uh ่ huh. ้ะเอามาแจ็กล ah, ุ่น uh. นี่หนนหม้ย่งซ้ำนอนหมที่หอยอยู่ด้วยวเราว่าย่างซ้ำนอนซ้สีโลอ่าอยู่ในเครื่องยมใครค่ะเธอคบอกถือว่าเรียว่าจะไหนกระนัเท่าไรนี่กะนั้นสาบห้

เนี่ยมาอันนี่เห็นควันก่อนหมูเลยโดดเด่นขนาดเมนื่อนนี้คนก็ได้เห็นดูเนะแสดให้เนอ่ะอเด งวดง่ดยาได้ๆผู้งวดบางพี่นองเพื่อโบรจ้าี่โดูคล้องไ่น้ำคิงได้ย่กตาดดนะข้ามหมัดเดียวไปย้อมอสังกสิเดียวสองเมื่อก่อนเพราะลูกค้าเอือเรากับโบาันยไปหาเหตุกิน ไปมนมติศักดิชิตช่วยเออเรียสิแสดใส่เด้ยคกันว่าได้ไปดีข้าสากะสิทาไปอันนั้นจังผากระไรเนาะม้าไปตอนเขาไปจังผาเอ่อออกมาไกลๆเสียวก็ไปกระมาค่ะก่อนได้มีปัญหาอีเดพีนอองรถแม่น,น,น้ำทิ้ง ดีแต่พอระเบ่านำมาตีไทยพอดีเป็นตัดสีไปได้อยู่บ่ะตอกตีดแห้งๆเนาะมาไปเมื่อเมื่อไปลัางมาห่อเที่ยนบางไดพี่น้องแม่น้ำคิงโดดตายพี่น้องเอ้ยติดบ่ไหลเนาะกลุ่มให้เข้าตดเอายุบาสะนีก็ยงบงไปเอามาสัมผูจอดไว้ตลาดปู ผากน้ำเมือนหมูอยู่บ้านไก่ตลาดน้องพี่น้องเอามาบ่ไหลตี๊ดจะไรกับไรกเขาตีไทหายเดี๋วิมากวามาเหมาะอีกกลางค่างก็ได้ขี่ขานเข็นมาเมื่อยสามสีหอเนาะจอดใบแห้ซชาพี่น้องเอ้จนอยจะสียหายรอนเพิ่นไปเอาเนาะเอาไปแปลงด้วยจะมันจะไรโดดกันล่ะขี่ไปก็จะขี่ดีๆอยู่หมู่บ้านนี่นะมันเป็นน้ำยังเดียเดี๋ยวหาย้างเข้า่งน้ะพี่น้อง ติดหมดเลยไปใช้มาใช้กระยาคมมิมนนุชเอาหน้าพี่น้องแม่น้ำกิ้งกับสิได้ปิดคลิปไว้เพียงจะมีเด้อหน้าสดแม่น้ำกิ้งมีแต่กะพี่น้องจะ,ดดไ,ะ,งจะได้กระพักไปกำลังใจให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC ทุกคนไปกำลังใจให้ในเด้อพอกันลิบลาพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย